ครับ สวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อม macbook หาดใหญ่นะครับผม MacBook A1502 นะครับ ตัวนี้อาการก็คือ ลำโพงแตกนะครับ ลูกค้านำเครื่องมาให้ทางร้านเปลี่ยนลำโพงใหม่ให้นะครับ นี่คือลำโพงตัวเดิมของลูกค้านะครับ รู้สึกว่าจะแตกทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะทำการเปลี่ยนลำโพงใหม่ให้นะครับ อันนี้เป็นลำโพงที่ เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นลำโพงแท้ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะ test แล้วก็ลองประกอบดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าโอเคไหมนะครับ ครับหลังจากที่เปลี่ยนลำโพงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ test เสียงดูนะครับว่าโอเคไหม
It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numb all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down.
โอเคนะครับ เสียงฟังโอเคนะครับ ไม่แตกแล้วนะครับ ถ้าสนใจนำเครื่องเข้ามาเช็คได้นะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กตร้านะครับ จะ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับไลน์แอดนะครับ @cscom ครับผม